อั่นเจ้าถือสามตัวถืออีหยังของงวดนี่
083
โอ้ถูก 083มันออกสาม
ถือโตด
<laughs> มันออก 308
มันออกอย่างว่ามันออก 308เฮาเลยว่าคันออก083นี่สิได้ตั้งแต่8338สิได้400เงิน
อ
ซื้อใบนี่
มันได้ออก
มันเลยออกเฮาว่าเลขนี่มันบ่น่าจะออกเลยเลขอัน308มันบ่เป็นไปบ่ได้
308
บ่ก็เต็มออกต้องออก0บ่038หรือ083 มัน
เฮ้ยแต่เสียดายเนาะ
บ่น่าเลข08ไม่เคยมาใช่ไหมหน่อยสิมาวะเถอะ
จ้า
บัดนี้ป้าทว่าอันบัดนี้ก็เลยไปเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าก็ไปหดน้ำดอกไม้ดอกไหลเพิ่นสุก
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปหา เจนางนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขสามโตนะคะ จริงบ่จริง ก็จะพาไปถามเพิ่นนะคะในงวดนี้เพื่อเพิ่นมีแนวทางตัวเลขให้เฮานะคะ เนี่ยรถเข็นรถเพิ่นนะคะ ปกติบ่ค่อยเห็นเพิ่นนะคะ เพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านนะคะ เพิ่นก็ ไปรับเหมาต่อเติมบ้าน ปลูกบ้านนะคะ แล้วก็รับซื้อของเก่าเฮ็ดหลายอย่างนะคะเด้อมื้อนี้เห็นรถเพิ่นอยู่ก็เลยสิมาถามแนวทางเพิ่นนะคะ ไปไสน้อคน โอ้ยเจ๊ บังเอิญต้นนี้บ่ค่อยอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แสดงว่าโชคดีต้นนี้นนทิยาเห็นนี่
จ้าบ่ได้อยู่บ้านดอกค่ะไป
บ่ไปไสบ่ค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ไปไสค่ะทำความสะอาดบ้านค่ะ
บ่ค่ะอ๋อของเก่าเต็มรถสิไปขายน้ำบ่มื้อนี้
สิไปขายค่ะสิไปจัดของไปขายไปเอาเงินนะคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ
เอา อ้าวเกิน ได้ยินข่าวว่าถือเลขทั้งสิขายของเก่าทั้งเงินถือเลขไปไว้ไสเบิดนี่เอา
โอ้ยกับเพื่อลูกเพื่อหลานล่ะค่ะลูกหลานหลายภาระหลาย
ค่ะคือกันล่ะค่ะผู้ใดก็มีภาระคือกันเนาะแม่เพิ่นเคลียร์หมองให้นั่งนะคะ
ภาระภาระ ภาระหลายค่ะ
ว้าแสดงว่าเพิ่นฉลอง
บ่ได้อยู่เฮียนจักเทียได้เฮียนหกพี่น้องเอ้ย แก้วกะหลายจักบ่ได้มากินหยังดอก
ก็สิบ่แม่นกินตั้งแต่มื้อถือเลขเพิ่น
โอ้กินมือโซ่มือหมานี่ละพาหมูไปขืนเงิน
บ่ค่ะอ๋อเขาเจ้าถือลอตเตอรี่บ่ค่ะอ๋อ
แม่นพาหมูไปขืนเงินเขาถือ3 ใบ
อ้าวเพิ่น
ไอ้แตนได้ไหม
อ๋อ
ได้3 ใบได้ข้างหน้าได้ยังว่าเขาเลยว่าเอา
บ่ค่ะ
เป็นหมู่กันคือจังมาได้เลขตัวเดียวกันไปขืนเงินพร้อมกันมันสินะ
อืม อันคนชื่อว่าแตนนี่อยากรู้จักอยากได้ยินว่าเพิ่นถือเลขทุกงวดแม่นบ่พี่
แมนป้าพันปีน่ะพี่สาวเพิ่นน่ะถือขาห้องวดต่อกันละเด้
เฮ็ดจั่งใดสิรู้จักเพิ่นเนาะ บ่ค่ะบัดนี้หลังช่วงพักหลังนี่ก็ถือทุกงวดแม่นบ่
แม่นค่ะมือออกบางงวดนี่กับเพิ่นก็ได้ ก็บ่ได้หลายแต่ว่าก็ได้ลอตเตอรี่3 ใบ30น่ะ
ค่ะ
กับได้อัน
ได้ไต่
ได้
ได้
อัน100คูณ100อีก
อืมค่ะ
ได้ 100งวดนี่ก็ถือว่าเพิ่นถือบ่หลายซึ่งงวดนี่300-400จังซี่นะ
อ
งวดนี้อันก็สิเป็นทุกขลาภของเฮาล่ะ
ื ม อ๋อพี่เจ้นางก็ถือนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
คืออันโต๊ะ50 บาทกับลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
บ่ อืมจั่งใดจั่งว่าทุกขลาภหมายความว่าจั่งใด
ทุกขลาภอัน บอกเลขเขาเจ้านั่น ถึงแต่งวดก่อนแล้วบ่กลับจักโต
อืม
งวดก่อนเป็นเงิน700ซื้อ795กับ 29งวดที่แล้วแต่ว่าบ่ได้กลับไปเด้
อื ม บ่ได้กลับ
ใช่ไม่กลับเขาบอกว่าไม่ให้กลับก็ถือใจซื้อกับบ่กลับจักบาท
<laughs>
เสียเสียมาแต่งวดบางหันล่ะบัดนี้
อืม
พอดีงวดนี้ไปเฮ็ดวัดไปทำบุญสร้างบุญสร้างหยังนำอาจารย์เพิ่นน่ะนะ
อืมก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะก็เลยพอดีโอ้ยไปรูป พญานาคเพิ่นอยู่ข้างวัดแล้วไปทำความสะอาดให้เพิ่นแหม
วัดใด
วัดบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่ค่ะ
แม่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า โยมพีว่าสั่นสามมาแน่เพิ่นว่าแต่ว่าเจ้าของก็มักสามแม่นบ่
อืม ค่ะค่ะ
ปกติแต่ก่อนเฮาสิวิ่งเด้เธอแต่ว่าโอ้ยเลขวิ่งมันได้หน่อยผู้ฉันว่าเขาให้เขาวิ่งเขาให้มานั่นสามบนสามล่าง
ค่ะ
เจ้าของก็มั่นใจพอดีมันบ่เพราะว่ามัก 83เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
โอ้ยสิวิ่งบ่นอว่าสั่นเลยบ่วิ่งเลยบอกแต่ว่าแท็กไปให้ลูกยุ่งเทพเขาก็ถืออยู่เขาก็ถือวิ่งอยู่แมน
บ่ค่ะ อื
500 คูณ500เขาก็ถือวิ่ง
ม เลขวิ่งมาแต่ทางใดคือแน่นอนแท้สามบนสามล่างนี่
สามบนสามล่างนี่หมู่เอามาให้
งวดนี้เพิ่นมาไป
งวดนี้เพิ่นบ่ทันให้ใกล้มือเพิ่นจังสิให้เด้
ใกล้มื้อสิมาถามอยู่เด้อ
ถ้าใกล้มือนี่หมายถึงว่าผู้นั้นเพิ่นเอามานั่นมันเข้า10กว่างวดแล้วที่ว่าเพิ่นบ่ให้กลับน่ะ
บ่
มีงวดนี้พลาดงวดเดียวถ้าพลาดงวดหนึ่งสองงวดมันสิเข้าเลยบัดนี้สิเข้ายาวเลยเด้
บ่โอ้ยสิมานำอยู่เด้อนี่เด้อ
ค่ะบัดนี้ก็เลยงวดนี้ก็เลยได้50 บาท 50คูณ
บ่ค่ะ ค่ะ
50กับข้างหน้า49 4942
อืมถือลอตเตอรี่เพิ่นถือ
อ่ะ ได้เท่านั้น ค่ะก็เลยถือลอตเตอรี่นำ
ลอตเตอรี่นำถือสามตัวโตดนำงวดนี้มีแล้วบ่
แต่ว่างวดนี้ก็ ค่ะแม่น งวดนี้ก็ เลยออกวันที่16วันตรงวันหยังล่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว
17เป็นตรงวันอะไร
เลขออกวันที่17เลขออก
เพราะว่างวดนี้มันหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารถ้ามั่นใจสามคักงวดนี้เขาซื้อตัวละ400พุ่นเนาะ
เลขออกวันพฤหัสเลยบ่
แม่นบ่
ถ้าจำบ่ผิด
เดี๋ยวนี้ดูก่อนสิ
เดี๋ยวค่ะเด้อเพิ่นไปเอา
16 กุมภาใช่ไหม
เลขออกวันที่17นะค่ะเด้องวดนี้บ่ได้ออกวันที่16
ใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสเอ้า งวดนี้ห้ากับสิมาอีก
เอามักเลขห้าติเก้
แม่น
เลขออกวันที่17
ห้านี่มันอาจจะเป็นมา52 52 53 42 52เขาเกิดมาสิซื้องวดนี้
มักที่252บ่งวดนี้
แมน
สองคู่นี่บ่
42 แต่ว่าตั้งใจว่าสินำเลข53นี่งวดนี้52 53มาสิซื้อไป เพราะว่าเห็น
กับ 42มันบ่ค่ะ
แมน
อ๋อ
42 52นี่เลขสามตัวนี่ล่ะ
42
ถือลอตเตอรี่กับรถคันนั้นคันมันอันนี่
42 52กับ53โอเค
แมนค่ะ
เอาลงให้สามคู่
เท่านั้นล่ะ
สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แมันบ่
สิไปหาซื้อไว้อยุดนี่ถ่ายซุนี่ยังว่าสิเขาไป
แต่ว่าเขาว่าในขายด้วยเนาะ
บ่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเขาไปโอนเงิน
เขาจะว่างไป
ธ.ก.ส.ดินี่
บ่ค่ะ
อันรถวีโก้คันนั้น ขันมันมีห้อยเปียวห้อยแม่งเนี่ยมันสิมักออกแหมความหมาย
มันเป็นหยังคือมีห้อยแป้วมันไปส้นมาบ่
อันไปอัน
อะค่ะ
น้องไส้ถอยรถออกมาถอยรถออกมาแล้วกะ พอดีถอยออกมาผัดอันหัวผัดไปบ้านใส่เสาแหม
อื
บัดนี้สิเอาเขาไปขายผันเขาไปในร่องเหล่า
ม
ไปสาดกำแพงอีกบัดนี้
อ่า
เอ้า เข้ามามันนั่นว่า ทะเบียนมันเป็น9481มันบ่ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่นี่ไปซื้อ481บัดนี้แต่9449นี่คือบ่ถิ่มอยู่แล้วไง
อืม ค่ะ
พอดีก็เลยไปเห็นอ่ะ94หน้า94หลังนี่หว่าว่าสั่นก็เลยเอา
อืม
942 942 794
อืม
มันหกตัวบอกก็เลยอ่ะ94หน้า94หลังก็เลยดึงเอาเลยเมื่อนั้นดึงเอาอยู่วัดน่ะกับหมู่อีพ่อน่ะล่ะนั่งอยู่นำกัน
ค่ะ ก็เลยได้เนาะอืม
แม่นอ่ะ เปิดไปเปิดไปอ่ะ เลขตัวนี้คืองามเถิงประสันว่าพอดีละรถ ฉันมันเคยมีปัญหามันตะกี้มันออก18 81 94สิมันกับรถมันสิมีปัญหาไหม
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยอีคำคูณข่อยนี่
ก็เลยได้ลอตเตอรี่เนาะโอ
สิให้โศกซะแล้วพอดีอันมันมีใบเดียวเมื่อนั้นมันเลยมี941กับ 942มันโอเคเลยก็เลยดึงไปบอกกับพระเยซูว่าพี่ไอ้เด็กรถตัวนี้ดึงบ่ได้ถามบ่ได้หยังเลย
้ ค่ะ
ความหมายน่ะก็เลยว่าโอ้มาบ้านอังคารก็มี3อยู่แล้วคิดว่าอังคาร
ค่ะ
เลยออกบ้านอังคาร3อยู่แล้วนะบัดนี้เขามาให้ว่าวิ่ง3บนลัง กับนี่แหละกับป่าพันปีนี่แหละออกบ้านแต่ละมือก็ดี
อืมอันงวดนี้เก้ไปเบิ่งแล้วบอกว่ามันมีเลขหยังอยู่ ในสูตรของเก้นะ
งวดนี้กับปกติวันมันออกปกติวันพุธมันมาออกวันพฤหัสเนาะ
ค่ะค่ะ
ปกติก็คือว่านี่ละหานี่ละ
อ๋อมักเลขห้า
แมนหานี่
คันผู้ใดวิ่งนี่คือวิ่งหามันบ่
แมนหานี่มาเที่ยละหาจังมันสิ
แต่ว่าเลขที่อัน
แมนหายัง
เลขของหมู่เพิ่นที่ว่าเพิ่นได้มาลากัน
ค่ะเลาะแมน
ใกล้ๆมื้อเดนนทิยาสิมาหาอยู่เด้อ
เพิ่น แมนค่ะไก่มือเพิ่นจังไห้ตัวนี้เพิ่นสิบ่ไห้ไว้ตะโดนน่ะ
ค่ะ
คือมือเราสิออก2-3 มือนี่ล่ะประมาณนี้เพิ่นก็สิให้
อืม
ตามเบิ่งมานั่นหัวก็พาดงวดนี้เด้
บ่ค่ะ
แมน
ถ้าพลาดเราสิเข้าเลยแมันบ่
แมนกันพาดเทียหนึ่งหรือสองเทียนี่คือสิมายาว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  ก็จังสิหยุดเทียหนึ่ง
แต่ว่า เกนางมันก็ให้เลขวิ่งหามันบ่เก
แมนหาล่ะ
งวดนี้งวดว่าหันนี่เกแล้วว่าวิ่งสามนะคะแล้วว่าวิ่งหาเราให้มากก็มีหาสองสี่สองหาสามเอาไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เด้อเป็นแนวทางมันบ่เจ๊
ปีนี้ก็ 30กับเพิ่นก็ให้มาอยู่แต่ว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่เพราะท่านมันสวยแล้วเขาเจ้าให้มาสวยๆนะ
อืมสวย บ่ค่ะ
แม่นแต่ว่าในใจของกับบ่ได้มักเลยว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ พอดีออกไปมันกับบ่มีเลข30บ่มีเลย
อืมมันคันไปซื้อใกล้ๆบ่ได้ดอกค่ะคันซื้อไว้เนิ่นๆน่ะได้นะคะ
ค่ะแมนเพิ่นก็บอกมือออกแม่บอกเที่ยงซ้ำเนาะออกไปหาซื้อบ่ได้
อื ม
เพราะว่าลอตเตอรี่เขาขายหอนบ่าย3 โมงนี่แหละมันบ่ก็เลยบ่ได้
พระเจ้าก็ให้แน่นอนอยู่แน่เนาะสามบนสามล่าง
แมนเขาเจ้าให้เขาเจ้าฝันเลยตัวเดียวเลยแม่นๆเลย
อืม
งวดนี่30ที่ผ่านมาเลยไปซื้อบ่ได้แต่ว่าผู้บอกเพิ่นถือ200อยู่
บ่ค่ะเพิ่นอยู่บ้านนั่นมันบ่
แม่น ผู้อยู่บ้านน่ะเพิ่นสิเว้าเลี้ยงปลาพันน่ะเพิ่นถือโอ้ยติดต่อมากันมาหลายงวดแล้ว
บ่ค่ะ
เขาเจ้าโศกน้ำรถเขาเจ้าออกป้ายแดงก็หัน
อื
930น่ะ
ม แกว่าเกแตนนี่เพิ่นก็ฝันเอามันปะหรือว่าเลขสูตรเพิ่น
แมนแมนแต่นั่นกะมอไซค์แกเลย942นกขึ้นไป นกขึ้นไปทางมอไซค์ไปเว้ากันเจ้าเจ้เจ้เจ้ ไปคุยกันทางรถน่ะขึ้นสองเทีย
อืม
ก็เลยมาบอกเลขบ่ว่าสั่นแกจังคือพ่อไปซื้อลอตเตอรี่ยังวะ
อืม เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเราถือสุงวดแต่ว่าเราอยู่คนละหมู่บ้าน
แมนแมนถือแม่สุงวดอยู่ดอกแมนแมนเขาเจ้าถือแม่สุงวดอยู่
กับแกเนาะ เดี๋ยวสิไปตามอยู่นะคะเด้อ แต่ว่าถ้านนทิยาไปตามนี่เพิ่นบ่แพงเด้อเนาะ
บ่แพงเลยร้านค้าเนี่ยแหละแตนน่ะ
ค่ะค่ะ
ถือตลอดนั่นผู้เพิ่น หมอเลขประจำดอกนั่นแล้วถือตลอดแล้วถูกเยอะด้วย
อืม เดี๋ยวสิไปตามอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าสิไปถ้าไปก็ว่าเกนั่งไหมามันคือสิบ่ว่าเนาะ
เพิ่นถือหลาย แมนก็เลยว่าโอ้เพิ่นรู้จักพญาวอนอยู่เนาะ
นะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะแนวทางของเกนะคะ
จ้า
เพิ่นก็ให้เลขวิ่งหานะคะ มีหา2 4 2หา3เพิ่นให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ เกเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามเกเพิ่นอีกอยู่นะคะโชคๆหมานๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ